สวัสดีค่ะ ชื่อไอจังนะคะ ไอรดาสุกเกษมค่ะ
สวัสดีค่ะ มิกิค่ะ
สวัสดีค่ะ แนนนี่นะคะ ปุณสิริชมเชยค่ะ
สถานที่ chill out ส่วนมากไอก็จะนั่งตามร้านเหล้าแบบว่าเพลินๆนะคะ แถววังหินนะคะ แต่ถ้าเกิดแบบว่าถ้า hang out เลยไอส่วนมากจะอยู่บ้านมากกว่าค่ะ กินเมาเมาที่บ้านแล้วก็นอนเลยค่ะ
ส่วน chill out ของมิกินะคะ ก็จะเป็นที่ หกสิบหก Station ค่ะ ส่วน Hang Out ก็จะเป็นที่ ดี เอ็น ดี หรือไม่ก็ Demo นะคะ
ที่ chill out ของแนนนะคะ ส่วนใหญ่ที่แนนจะไปก็คือที่ Six Station นะคะ ตรงเลียบทางด่วน แต่ถ้าไป hang out ปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ที่ไปก็ Demo ดี เอ็น ดี อะค่ะ
ค่ะ วันนี้ไอจังก็จะมาเล่นเกมนะคะ เพราะว่าโดนทำโทษนะคะ ชื่อเกมว่าแก้วหรรษานะคะ
เรามาดูกันว่ามิกิจะจับได้เกมอะไร
แนนจะโดนอะไรนะ
ค่ะ วันนี้ไอก็ทำตามกติกาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนแก้วหรรษาคนต่อไปจะเป็นใครนั้น
เราต้องมาลองดูกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ